สบายดีพี่น้อง มากินข้าวตอนเที่ยงนำกันเด้อ อันนี้ต้มเป็ดพี่น้อง ต้มตีนไก่ ลาบเป็ด แล้วก็เจียวแม็กกี้ มาแซ่บนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี หักแพงเบิดทุกคนเด้อทางลาวทางไทยทางต่างประเทศ กินข้าวเที่ยงนำแม่หมอนเด้อฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยเปิดพัดลมก็บ่ไหว ฮ้อนฮ้อน แดดท่วมฟ้าเลย อากินข้าวนำกัน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ โอ้ย
แม่ไซเพิ่นแบ่งต้มเป็ดมาให้
อืมน้ำบัว
กับลาบเป็ดเห็นแต่กระบวงแล้ววะนี่เด้บวง
ใช่
เอามาเลยดิ
มาแล้ว
เพิ่นขาเป็ดเพิ่นก็เลยแบ่งต้มเป็ดมาให้ลาบเป็ดเพิ่นลาบเป็ด แม่ว่ามาต้มตีนไก่ไว้สิตำหมูหุงเอ้ยคือขี้ข้านยาซะ คือจะมีผู้กินน้ำก็เลยบ่ตำหมูหุงก็เลยว่าสิตำหมูหุงใส่ตีนไก่ แล้วเลยตามมาเด้อข้าวนำกันเด้อ เพื่อนเพื่อนทางเมืองนอกเฮ้ยเพื่อนทางเมืองไทยมามา ลูกหลานทางเมืองนอกมาเด้อ ทำกันเด้อเล็กสลีแม็กกี้ครีมละ ขนมเอ้ย เสียบหมู ไปซ้อนเดี๋ยวเป้ากันเด้อ เพื่อบ่แดดเพื่อบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย จักแม่สิเว้าจักแม่สิลมนะพี่น้อง จักลมย้ำที่เรื่องเดิมๆ บ่จบบ่สิ้น
<laughs> กินกะเหี่ยไปนำ
หากผู้ใดก็ไปอวยผู้นั้นสิมาเว้าใส่กันพี่สัง ต้องมาเว้าใส่ดอก หักนางมนต์กับไปอวยนางมนต์ไม่ได้ว่าอย่างไร ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเขาเห็นลูกได้ดีนั่นดีใจแหละ นั่นลูกมีความสุข มันมีพยันเดินยันเรือดอกพี่น้องเอ้ยพยันเดินยันเรือลูกเนาะ พระจิตสาลูก ไม่พระอิจฉา มันมีก็ทั้งดีใจ นางน้อยน้องกูน้องกู นางมนน้องกูนางอ้นน้องกู
อืม
<laughs> กระชูน้องเจ้านางน้อย มันออกจากที่แม่เจ้าน้องเจ้าก็มันออกจากที่แม่เจ้า อันนี้มันออกจากที่ขวดบ้านเราขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
บอก
ขออนุญาตเว้าเด้อพี่น้องเด้อ เห็นออกมาอยู่ทุกคลิปทุกคลิปเดี๋ยว น้องเจ้ากระเพงเอา ถ้ามันออกในท้องคอย มันออกในท้องแม่เจ้า ถ้าจะกอดนางมนต์ก็คือจะกอดข่อยแหละนางน้อย ถ้าจะดมนางมนต์ก็คือการจะดมอันนั้นข่อยเห็นแหละนางน้อยเอ้ย เพราะมันออกในท้องแม่เจ้ามันออกในท้องข่อย จักสิว่าอหยัง ช่วยเหลือ ให้เขาได้เฮือนได้ซาน เป็นฟังเป็นฝาตอนนี้ก็ตีนแขนอยู่ เรายังเป็นเขาทีเขาทางเลยนางมนต์นะ แต่ยังตีนแขนอยู่ แต่บ่ตายง่ายดอก กราบได้ถ้าลูกยังตีนแขนนะข่อยยังบ่ตายง่ายข่อยทาเบิ่งลูกเบิ่งเต้า เออครอบครัวสมบูรณ์แบบเลยเนาะ ดูแบบสบายดูแบบบ่ได้อาศัยไผเนี่ย ซื้อเฮือนกับนางมนต์นางเพชรของสุนางมนต์เท่าเพชร มีซื้อลำกันน่ะของเสริมสร้างนางมนต์กับเท่าเพชร รถกับนางมนต์กับเท่าเพชรมีซื้อเขากันน่ะขอตายบ่รับตาท่านตาบได้เป็นซื้อของเท่าเพชรน่ะขอตายบ่รับตา ขอยบ่ตายง่ายขอยอยู่นานๆ ขอยอยู่จนถึงวัน นางมนต์มีซื้อ ดินตอนนั้นเฮือนตัวนั้น ข่อยจะสิตายรับตา เรื่องลูกเนี่ยข่อยหักข่อยแพงเป็นข่อยบ่หักบ่แพง ข่อยเว้าข่อยก็หักอยู่เป็นข่อยบ่หัก ช่างปาก ทั้งปากบ่ดี กับสร้างใจ ใจบ่สะอาด เหลือใจลูกบ่ได้มกบ่ได้มกได้ใจเอาแต่ใจตัวเอง คันพังความแม่จะหันมานี่โอ้ยมันบ่ได้เป็นแนวนี้แหละ เรื่องมันก็บ่บานปลายถึงขนาดนี้ จะสลัมลึกไปเถอะลูกเอ้ยหันหน้าหันตาทำสิ่งดีๆซะ เฮ็ดคลิปไปโมโมเมเม หัวผัวน่ะหัวรุดมอนเป็นผู้อื่นคนสิบอก พ่อแม่นั่นหายกันเอื้อน้องหายกันสมได้ก็ ตัดกันบ่ขาด สายเลือด ผัวน่ะเป็นคนอื่นไงยังเห็นกัน แนวพังก็จังพังแนวบ่พังก็อย่าพัง ซิดไว้ทางหลังผัวน่ะอย่าออกทางหน้า ทั้งครอบครัวเสียพี่เสียน้องคนเรา เสียพ่อเสียแม่ ผัวยกแง่ให้สร้างแม่ให้สร้างพี่สร้างน้องมันดีบ่ผัวแบบนั้นเพราะว่าบ่มันมันบ่ดีเลยแบบนั้น สอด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 น้ำก้นเมียปั๊บปั๊บปั๊บเจ้านะ ผมบ่เคยเห็นผู้ชายยังเป็นแบบนั้น คันเพิ่นอยู่ในบ้านเนี่ยไหมเพิ่นได้ถ้าเผ็ดนะ อยู่คนละประเทศซื่อๆมันอยู่เบื้องบ้านนั่นเขาบ่ไหมโลดนะคันเคยแบบนี้นะ เฒ่าแก่สั่งสอนแล้วถ้าโคตรลงตาเอามาสั่งมาสอนแล้ว มาเล่าให้พ่อเฒ่าไม่น่าเห็นนะ บ้านเมืองมีคือมีแปร ไม่อยากเห็นได้เห็นจะว่าได้เบ้า อันนี้ว่ามันจมเนาะกินข้าวจมน้ำอ่ะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ จมเรื่องนี้แหละไปจมเรื่องใดล่ะ กินน้ำจมน้ำเบาน้ำนี่แหละ อยากระบาย บ่ระบายบ่ได้ต้องระบาย ระบายแล้วก็สบายใจ ตัวเป็นผู้ชายตัวก็บอกละบ้ามนเด้ออย่าไปด่าแม่อย่าไปบ้าให้แม่ได้บาปได้ล่ะเอ้ยนางเอ้ยละบ้าตัวเป็นผู้ชายเป็นผัวน่ะ ต้องรู้จักคิดละบ้า บ่ซ้ำนักนักเรียนนั้นปสองปสามสำคัญยังรู้จักคิด เรียนจบถึงปริญญาตรี สอนให้เมียด่าแม่เฒ่า
ไม่คักนั่นแหละ
อืม มาน่าน่ะคันข่อยเลี้ยงน่ะบ่ได้เป็นแบบนี้ การเลี้ยงลูกน่ะ เต้าน้ำให้มีต่างหากเต้านมให้มีต่างหากป้อนข้าวลูกอิ่มแล้วเอาน้ำให้กิน กินนม เขาเลี้ยงลูก เบิ่งอาการลูกแบบใดเออมันได้ลูกกูกินข้าวหลายบ่ มื้อนี้ลูกกูกินข้าวส่ำใดน้อ กูเป็นแม่เนี่ยต้องติดตาม คันมันโอ้มื้อนี้มันบ่อยากข้าวมันกินมันบ่อยากข้าวกูรู้สึกว่าเด็กมันบ่สบาย มันกินข้าวบ่แซ่บ ซื้อวิตามินมาให้มันกินบำรุงมาให้มันกิน มันจังสิได้อ้วนดิพี่ มันสิบ่จ่อยมันสิบ่ผอมแบบนั้น การเลี้ยงลูกเนี่ยต้องเอาใจใส่ เบิ่งแยง อาบน้ำสะอาดสะอ้างใส่เสื้อผ้าดีๆ ในยามหนาวก็นุ่ง ใส่แต่แผ่นเพิด ปล่อยแข้งขาเย็นจ่อยจ่อยเลยดำปีปี ข่อยเห็นข่อยอีต้นลาน
เห็ดตาเคอีก
อืม
นะ
ตาสังเวช จักเฮ็ดอีหยัง ซ้ำมาเฮ็ดงานถ่ายคลิปซื่อๆถ้ามีงานอย่างอื่นยังใครเนี่ย งานตั้งกล้องกินข้าว เลี้ยงลูกส่ำนั้นสิบ่ได้ เชิญข่อยเลี้ยงลูกหกคน มีลูกหลายแห่งตาย ผู้ใหญ่เพิ่นบอกเพิ่นหวังดี ให้เก็บใส่ไว้ให้ใจ อันใดมันบ่ถูกก็ปรับปรุง มันจะมาเถียง เอฟ สอง เอฟ ซี ด่าเพิ่นเพิ่นเว้าหยังด่าเพิ่น ด่าไปทั่วใครบอกก็ด่าไปหมด แล้วก็เจ๋งกระโดดกระเดี่ยที่แท้ ถอดลงได้แล้วคำเว้าคำจาน่ะ มันบ่เหมาะ ให้คนอื่นมาด่าแม่ตัวเอง สบายใจบ่คนอื่นมาด่าแม่ตัวเอง เขาไปเป็นผู้จ้างกับเจ้า เขาไปเลี้ยงเจ้า ก็ยืนแรงยืนง่ายเจ้าบอกเขาเลี้ยงเจ้าสบ คนเลี้ยงเจ้าจนใหญ่พี่เฒ่านี่เลี้ยง พี่น้อยไปเลี้ยงเจ้า นายเห็นกันกับอีหน่อยไม่เห็น ยูทูบ จะเห็นกับอีหน่อย จะเห็นกับอีผ้า แต่ไม่เห็น ยูทูบ ก็บ่รู้จักกันกับมัน ห้าก็มารู้จักกันนี่ พ่อจะได้ปีแม่ไปเลี้ยงแต่แต่ตีนโทพาหอย จนเป็นแม่คน
อิ่มแล้วพี่น้อง
หักมาตลอดจนอายุสามสิบปี
กินน้ำ
ความหักความแพงของแม่ สุดท้ายมาเห็ดใส่แม่ เอาคนอื่นมาถล่มแม่มาเหยียบแม่
ลาซะแม่ ลาซะแม่
เคยหูเคยเห็น อายปากอายคอ อายชาวบ้าน เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อ ลืมติดตามคลิปหน้าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อถ้าแม่หมอนเว้าไปเดี๋ยวความสุขอยากให้อยากอันนั้นอยากระบายพี่น้องเอ้ยอย่าถือสาแม่หมอนเด้ออยากกระเว้าจักเทศจังใดอย่าเว้าออกแล้วระบายออกก็สบายใจเนาะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย